Bounce.
เด็กเทพ YouTube กดติดตามด้วยนะครับ
ไอเด็กเวรนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไม่ไปโรงเล่าโรงเรียนหรือยังไง
และนี่คือหน้าที่ประจำวันของเด็กเทพ หน้าที่ของเราคือไปโรงเรียน ไปไหมครับนอปีครับนอปีไปไหมครับ ไปครับเดี๋ยวนี้เลยครับรถจะไปแล้วครับนอปีแหวนเอ่อท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบครับ ตอนนี้รถเมล์เราไปต่อไม่ได้แล้วครับ พอดีข้างหน้ารถติดครับรถติด แหวนแหวนเย่เราก็มาถึงโรงเรียนกันแล้ว มาถึงเวลาดีเป๊ะ ไม่สายเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นไอ้เด็กเทพเฮ้ย ไอ้ที่เป็นยูทูบเบอร์อะไอ้เราจำได้ เฮ้ยขนาดยังไม่ดังอะเนี่ยมีคนรู้จักเราด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเด็กเทพ แกมาสายแกโดนครูตีแน่
อ้าวซะงั้นแปดโมงแล้วเหรอเนี่ย เราเป็นนักเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียน จะได้ความรู้และฉลาดด้วย เข้าใจ
If you're translating in your head, then you know that
และในที่สุดเวลาที่เราคอยก็มาถึง โรงเรียนเลิก เราจะได้ตามตามความฝันของเราเฮ้อ
แกลืมกระเป๋า
นั่นก็คือการเป็นยูทูบเบอร์ เป็นนัก cast เกมที่เก่งที่สุดในโลก นี่คือความฝันของเรา เพราะเราคือเด็กเทพยังไงล่ะ <laughs>
น้องน้องอันนี้ขายคู่เท่าไหร่
คู่ละ เก้าสิบเก้า ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ กดติดตามช่องเด็กเทพใน YouTube ลดไปทันทีเลย เก้า บาท และถ้ากดติดตามครบ สิบ คนรับไปเลยฟรีๆหนึ่งคู่
ไอเด็กเวรรองเท้ากู